สวัสดีครับวันนี้พ่อเอ๋พามาทานร้านอาหาร ง.ง้วนครัวบ้านริมน้ำนะครับอยู่บริเวณวัดกู้แถวปากเกร็ดร้านนี้อร่อยมากครับ ทานมาตั้งแต่เด็กแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันว่ามีอะไรทานบ้างนะฮะ ระหว่างทางเข้าโอ้ด้านขวานี่มีร้านกาแฟด้วยครับร้านกาแฟของง.ง้วนเอง อ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู นี่เราจะเห็นเป็นครัวนะครับด้านข้างนี้จะเป็นครัว แม่เจนนี่มาจองโต๊ะไว้แล้ว ได้โต๊ะริมนะครับ บรรยากาศภายในร้านก็ จะเป็นบรรยากาศริมน้ำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมาดูอาหารของเรามีปลาหมึกผัดไข่แดงนะครับ โอ้น่าทานมาก แล้วก็ต้มยำใช่ไหม ต้มยำอะไรเนี่ยต้มยำ ต้มยำกุ้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่น่าดูเหมือนกัน โอ้ แล้วก็สุดท้ายเป็นหอยแครงนะครับตัวหอยแครงก็ตัวใหญ่ ดูสดเชียว น่าอร่อยมากเลยครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะดังเรื่องน้ำตะไคร้นะครับ น้ำตะไคร้ โอเคครับเดี๋ยวคุณพ่อเอ๋ กับคุณแม่เจนี่ขอทานข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้มารีวิวใหม่ร้านนี้บอกได้เลยว่าห้าดาวแน่นอน ถ้าใครไม่เคยมาก็ให้มาอยู่ ตรงวัดกู้นะครับเข้ามา ให้สุดถนนวัดกู้เลยจะมองเห็นร้านอยู่ด้านขวามือนะครับ